ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็สำหรับคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ที่ไหม้เนาะ ก็เป็นการเอาไปจับคู่กับแผงอื่นอ่ามันอาจจะลามทุ่ง <laughs> ที่จริงผมก็ทดสอบมาแล้ว <laughs> ผลที่ออกมาก็คือแบบน่าเสียๆเหมือนกันนะโชคดีวันนั้นผมแบบอยู่นาตลอด ตอนผมใช้งานเนาะก็คือการใช้งานแบบอนุกรมถึงเราจะวัดตัวบายพาสไฟแล้วค่าออกมาปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วเราเอาไปอนุกรมก็ของผมมันเป็น เก้าสิบหก โวลต์เนาะผมอนุกรมไปสี่แผง เอ้ยสามแผง อ่าผมอนุกรมใช้กับ submerse สามแผง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผงที่ไหม้อยู่แล้วมันไหม้เพิ่มครับไหม้เพิ่มอีกสามจุดอ่า อันนี้เราแบบยังไงผมก็ได้เชื่อมต่อแบตเตอรี่เซลล์แล้วนะตอนที่เอาไปใช้อ่ะ มันก็ยังไหม้มาสรุปก็คือมันไม่ควรที่จะเอาไปอนุกรมนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการไหม้คนที่จะแยกมันไปใช้แค่ตัวของมันถ้าไม่งั้นท่านไม่อยู่ปุ๊บอาจจะลามทุ่ง แล้วก็ผมมาทดสอบ <laughs> ไม่ใช่มาทดสอบ ก็ใช้จริงๆจังๆตอนนี้ก็ใช้การอยู่แหละ ก็เมื่อวานไม่มีปัญหาอะไรผมเอามาขนานกันผมไม่อนุกรมแล้ว ก็เห็นเพื่อนถามหลายคนมาตอนนั้นนี้ผมก็เคยลองแต่ลองไปวันหนึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่าเมื่อวานผมก็ลองอ่าก่อนหน้านี้ก็เคยลองมันไม่มีปัญหาอะไร ผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่าไม่มีสำหรับคำตอบที่ผมเคยตอบไปเนาะที่จริงมันมีนะครับ อ่าพอมาวันนี้ดันวันที่สอง ช่วงแดดจัดๆเลยประมาณบ่ายโมง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสายร้อนมาก อ่าสายที่ผมใช้ไม่ใช่สายอันนี้นะเดี๋ยวมาดู ปัญหาเลยดีกว่า มันไหม้สายเลยนะเพื่อนๆก็เป็นสาย วี ซี ที ไม่ใช่สายอของโซล่าเซลล์โดยเฉพาะนะครับ ถ้าจริงสายนี้โวลต์มันไม่เกินสี่สิบแปดโวลต์ผมก็ใช้จนนะมันไม่เคยมีปัญหาอะไรเป็นแบบสี่เส้นนะครับ เนี่ย อันนี้จับไม่ได้นะครับร้อนมาก เนี่ยจับตรงนี้ยังร้อนเลย แบบเหมือนจะไหม้เดี๋ยวอยากจะเอาอะไรแบบแห้งๆมา <laughs> จุดมา จิ้มให้ดูมันเหมือนควันมันจะขึ้นได้นะเพื่อนๆเนี่ยไหม้แบบดำเลยผมลองแกะดูนะเนี่ยลองแกะดู คือถ้าจะใช้งานผมไม่มีสายใหญ่อ่ะอ่ามันมีอยู่แต่ที่บ้านสายใหญ่ผมได้ไปเอา ก็คือถ้าจะใช้งานควรที่จะเป็นพวกสายใหญ่ๆอ่ะพวกเบอร์สิบเบอร์อะไรพวกเนี้ย มันไม่น่าจะมีปัญหาหรืออาจจะมีก็ได้ ถ้าอยากอุ่นใจก็คือ อย่าเอามันไปจับคู่กับอะไรแล้วก็ใช้มันแบบแค่ตัวเดียวอ่ะเพื่อนๆอ่า คือคนที่จะใช้มันแค่ตัวเดียวถ้ามันเกิดไหม้แล้วลามขึ้นมา <laughs> มันจะเสียทั้งสองแผงนะครับ อันนี้ไหม้อยู่ฝั่งเดียวนะฝั่งเนี้ยไม่เป็นไร อ่า ฝั่งบวกไม่เป็นไร มีปัญหาอยู่ที่ฝั่งลบ ฝั่งลบแบบไหม้ ก็คือไหม้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทั้งสายฝั่งที่ต่อมาฝั่งเนี้ยก็ไหม้ ไอ้นี้ก็ไหม้ สายที่ออกจากแผงมาก็ไหม้เหมือนกัน คือเป็นดำเมี่ยมเลย ก็สลับรอยไหม้ของผมเนาะ เดี๋ยวพามาชมรอยไหม้ นี่ อันนี้เป็นแผลตอนที่เอาไปอนุกรมกันนะครับ นี่สองแผล แล้วก็จะมีแผลนี้อีกแผลหนึ่ง ที่ผมเอาไปอนุกรมผมก็ ก็คือนี่ อันนั้นเป็นไหม้เพิ่มแบบล่าสุดเลย อ่า ตอนอนุกรม ตอนแรกก็ไหม้แค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแผลเดิม สาเหตุของการไหม้ก็จากการที่เห็นหลายๆแผง แบบไหม้แล้วก็คนแนะนำมาผมว่าน่าจะเป็นจากการต่อเซลล์ที่ไม่ดี อ่า ผมก็ไม่โทษอะไรนะครับ แผงเนี้ยซื้อมาประมาณ สองพัน กว่านะ เป็นแผง สามร้อยหกสิบ ก็น่าจะคุณภาพตามนั้นก็คือ <laughs> ไม่ได้มาตรฐานโรงงานเขาก็ อาจจะมีการขายออกมาขายทิ้งมาแล้วเราก็ไปซื้อมาอะไรแบบเนี้ย อ่า เราก็ไม่โทษใครเราก็โทษตัวเราเอง <laughs> ที่จริงของแพงใช้ว่าจะดีเสมอไปนะ <laughs> ก็คือบางทีแพงขายแพงแต่อาจจะเป็นคุณภาพแบบตัวนี้ก็ได้เนาะ อ่า แบบไม่โทษเรื่องของถูกของแพง <laughs> โทษดวงเราเองดีกว่าเนาะ โอเคครับ ก็เป็นแนวทางครับสำหรับการดูแลแผงโซลาร์เซลล์ ถ้า มันไหม้ก็อย่าเอามันไปจับคู่กับแผงอื่น อาจจะไหม้ลามจากหนึ่งแผงเนี่ย ไฟลุกขึ้นมาลามไปแผงที่สองก็ได้ อันนี้ผมอยู่ทั้งวันผมก็เลยลองดูว่ามันจะไหม้อีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะอะไร เมื่อกี้ก็วัดตัวบายพาสไปมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่ ก็สำหรับคลิปหน้าแล้วกัน อ่า ผมจะลองเอาสายใหญ่ที่บ้านมา มามาลองดูว่ามันจะไหม้อีกหรือเปล่า มันจะขึ้นดำเหมือนตัวนี้หรือเปล่า อันนี้แบบร้อนมากเลย เอามือไปแตะเมื่อกี้แบบ มือแทบพองอ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับการมารีวิวการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ที่ไหม้